ตอนนี้บ่ายสามโมงครึ่ง ยี่สิบสาม องศา อ่า
ทำอะไรครับ
ทาปากเลยทำไม ก็จะเอาของไปส่งลูกค้าไง
เดี๋ยวเราจะไปกางเต็นท์วันไหนวันนี้เอ้ยเรา
วันนี้ไงเราจะไปวันนี้
เอาพูดใหม่เอาไป เดี๋ยวจะไปกางเต็นท์ที่ไหนนะ
เราจะไปกางเต็นท์กันที่ลำตะคองเขาใหญ่
แล้วเอาโต๊ะมาทำไมตรงคอ
เดี๋ยวเราจะแวะไปส่งของลูกค้าก่อน ขายดีเนาะ ส่งทุกวันเลย
เดี๋ยวลองวางดูเลยพี่
เออ นี่แหละ
<laughs>
แล้วเดี๋ยวที่เหลือก็รอเตาก็แต่นัดเขาไว้แล้วล่ะนัดเขาไว้แล้วจองก็ไม่ได้
ครับ
เขาไม่ให้จอง
เยอะแล้วนะ หิวน้ำ
เท่าไหร่
เจ็ดร้อยห้าสิบเก้าบาท
สามวันสองคืน
สามวันสองคืน มีสเต็ก มีชาบู มีผลไม้ด้วย แล้วก็น้ำ น้ำอัดลม สามวันสองคืน เจ็ดร้อยห้าสิบเก้าบาท
คนนะ
อืม อันนี้คือราคาที่แบบเป็นราคาปกตินะ เพราะว่าเราไม่ได้ไปซื้อของที่ตลาดใช่ไหม เราหาทางออกก่อน ออกทางนี้ได้ไหม ตอนนี้เราซื้อของกันเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะออกเดินทางกันเลย อะไร อ๋อ <laughs> ล้วงกระเป๋า ตกใจหมดเลยอ่ะ ออกเดินทางกันเลย เดี๋ยวจะมืดซะก่อน Let's go
สวัสดีตอนเช้าครับ ตอนนี้ยังไม่มีใครตื่นเลยนะ อากาศดีครับ ลมเย็นพัดแบบสบายเลยอะอุณหภูมิตอนนี้นะครับ เห็นไม่ชัด สิบเก้าองศา ลานที่ผมกางก็จะอยู่ด้านหน้าด้านหน้าสุดแล้วเข้ามาอยู่ซ้ายมือ นะครับ เป็นลานโล่งๆ ไม่ติดน้ำไม่ติดอะไรติดข้างหลังเป็นต้นไม้เป็นป่าไป ตรงนี้ก็จะร่มบ่ายๆจะร่มทั้งวันครับ นี่ครับ ไม่มีใครตื่นสักคนหนึ่งฮะ หกโมงกว่าเจ็ดโมงละสงสัยต้องไปปลุก ปลุกเต็นท์ไหนดี เต็นท์นี้ก็น่าจะไม่ตื่น เอาเต็นท์นี้ดีกว่า ฮัลโหล หนาวอะไรเล่าแค่สิบเก้าองศาเอง เมื่อเช้าน่าจะสิบแปดองศา อุณหภูมิมันขึ้นมาขึ้นมาแล้วนี่ มันเจ็ดโมงแล้วอะ เจ็ดโมงแล้ว อืม เดี๋ยวไปป่วนเต็นท์อื่นก่อน อันนี้ของที่เราเก็บแบบรวมๆไว้หลบกวาง กันมันรื้อ แต่เมื่อคืนมันไม่มาเลยครับสักตัวนึงปกติมันจะมาเต็มเลย เนี่ยลงมากัดกันเลย เช้าปุ๊บนะฮะลิงเริ่มมาแล้วครับ มันมาบุกเต็นท์แล้วฮะ ตอนนี้ แต่ตอนคืนมันจะไม่อยู่นะครับ มันจะเข้าป่า แต่ตอนเช้าเนี่ยมาแล้ว ลงมาจาก ข้างบนเนี่ยฮะ
ข้าวต้ม ตื่นตั้งนานแล้ว แต่ว่ามันหนาวก็เลยไม่ออกมา โอ้ย หนาว กี่องศาเนี่ย
น่าจะยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด
ต้องตื่นมาใส่แขนยาวอ่ะ เสื้อยังไม่ได้ซักเลย เหม็นกลิ่นใหม่ หนาวอ่ะ แดดมามาหายหาย ไม่ได้ตากแดดเลย
เป้ป่ะล่ะมีเป้ป่ะล่ะ
ไม่
เอาแทนใส่เป้เดี๋ยวผม
ใส่เป้
เอ้า
แบกให้มา
พี่กุลรถพี่กุลเข็นได้ไหมเอาไอ้แทนนั่ง
มันมีเนินหรือเปล่าล่ะ
ไม่รู้ว่าไม่เคยไปอ่างเก็บน้ำ
ถ้ามีเนินมันขึ้นเนินไม่ได้
ที่ไหนอะ
ที่ว่าที่ว่าจะเนี่ยที่ว่าจะเดินทางไปเนี่ย
ถ้าผากว่ายน้ำ
อุ้ยไม่ได้มันเป็นมันเป็นทางธรรมชาติ บางช่วงชันอย่างนี้เลย
ใส่เป้
เออถ้าถ้าถ้าใส่เป้ได้อยู่
บอกต้นไม้สวยเลยถ้าถ่ายคลิปมัน
ได้หนูอุ้มแทนได้
ค่อนข้างเหนื่อยหน่อย
สลับกันอุ้ม
ไม่มีคนอ่ะ
หนูเดี๋ยวไปดูคลิปไอ้นี่ก่อนคลิปที่เขาพันพันเด็ก เดี๋ยวเดี๋ยวเอาลูกพันหนูเดินได้หนูแบกมันบ่อย
เราจะไปกินไข่เจียวกันที่ผาตอมใจ ตอนนี้เราเดินทางออกจากตรงสนามกอล์ฟ อดีตอ่าอดีตเป็นสนามกอล์ฟเขาใหญ่ แล้วมันเดินเข้าไปที่อ่างเก็บน้ำได้ใช่ปะ อืมแต่ว่าเราเปลี่ยนใจแล้วเราจะไปกินไข่เจียว ไข่เจียวที่ผาตอมใจ เดี๋ยวให้ดูเส้นทางนะคะ ทางค่อนข้างสวยนะ โอ้ยหนาว นี่เหรอทางที่เราขึ้นมาอย่างนี้เหรอ
น่าจะใช่นะครับ
ชึบชึบชึบ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ผาตอมใจนะคะ เป็นจุดสูงสุดของภาคกลาง มาดูมาดู ไข่เจียวอ่ะ ไข่เจียวอ่ะ
หอมไหม
หอมหอม
หอมหอมไข่เจียว
หอม
ได้โกโก้มา ได้โกโก้
สั่งได้เลยใช่ไหม
แบบใหม่นะหมูหิ้ว
สั่งไว้ได้เลยใช่ไหมคะ
หมูหิ้วคอฟฟี่
ที่รักเอาไหม
อะไรเหรอ
ไข่เจียว
หนูสั่งมา
เอาสองจานค่ะ
เป็นห้า หอมมาก
หอม
ดิวดีขับช้าว่ะ ดิวดี
กินแบบตลบอบอวนไปหมดเลย
ขับช้าว่ะ
กลิ่นน้ำปลาออกเลยรู้เลยว่าเค็มแน่
ไอ้เครื่องมันไปได้
นี่พันสองนะ
เคยมากิน
โค้งนี่ดิ
โยนใช่ไหม
นี่ขึ้นไปดูข้างบน ดูวิวดิ
ไปข้างบนครับ
อ๋อตรงนู้นก็ไปกินได้ ตรงนู้นก็ไปนั่งกินได้ดูดิ เนี่ยมีที่นั่งห้อยขาด้วย ไข่เจียวห้อยขา นู้นตรงนู้น ตรงนู้นไง
สวยนะดูดิ
สวยมาก ฮะ หนาว
ใช่ไหมสูงสุดปะของภาคกลาง
ใช่ก็เขาเขียนตรงนี้จุดสูงสุดของภาคกลาง ผาตอมใจ นี่ไงความสูงของมันอยู่ที่ สี่พันสองร้อยสี่สิบ ฟุต ใช่ปะฟุต โอ้ย หนาว เราไปนั่งห้อยขาข้างล่างกัน
ไม่เท่าไหร่นะ เป็นไรอะ
หนาว ถ่ายเสร็จยัง
เสื้อแขนยาว
ตอนแรกก็ใส่เสื้อกันหนาวอยู่ดีๆอ่ะกลัวไม่สวยไงกลัวถ่ายรูปไม่สวยก็เลยเปลี่ยน ไปอยาก
อ่ะ
อยากไปนั่งห้อยขาแบบนู้นอ่ะ
ไปดิ
ต้องหันหลังลง จำได้ว่าอร่อยมาก ขอบคุณค่ะ
พี่มานั่งตากแดดเลยเหรอ นั่งตากแดดเลยเหรอ
ตรงนั้นมันเป็นลานโล่งๆ กินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปที่ผาเดียวดายกันต่อดีกว่า จะพาไปชมธรรมชาติที่สวยงามอยู่นะคะเอาจริงๆมันแบบมันต้องเดินเข้าไปนิดนึง ถ้าใครเคยดู อี พี ไม่ใช่มันมันยังไม่เป็น อี พี ตอนนั้นอะ คลิปที่ปิ๊นเคยลงว่ามาเที่ยวเขาใหญ่ใช่ปะ จะมีอยู่ที่ว่าเดินเข้าไปที่ผาเดียวดาย
มั่นใจว่าจะลงไป
มั่นใจเปล่าว่าใครจะอุ้มไปแทน
คราวที่แล้วปิ๊นยัง
ไม่มีใครตอบเลยอ่ะ
คราวที่แล้วปิ๊นไม่ได้อุ้ม
พี่
นั่นไง
พี่ถ่ายอยู่ไง
<laughs> พี่กุลหนูก็ถือได้
เส้นทางศึกษาธรรมชาติผาเดียวดาย เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ผาเดียวดายกันนะคะ อันนี้ที่เราจะเดินเข้าไปมีระยะทางสี่ร้อยสี่สิบหก
หรือว่าเดิน
เมตร ฮะ สี่ร้อยสี่สิบหก เมตรเองเหรอ
ใช่
แต่เราเดินใช้เวลาเดินทาง สามสิบห้า นาที
ก็มันก็เดินขึ้นเดินลง
อ๋อ
เอาลงแล้วอ่ะ
นี่เราอยู่ตรงนี้ เราจะเดินเข้ามาที่นี่ จุดที่หนึ่ง จุดที่สอง จุดที่สาม จุดที่สี่
ไปเลยดีกว่า
จุดที่สี่คือผาเดียวดายแล้วใช่ปะ เราจะไปตรงนี้ แล้วเราก็จะเดินวนกลับมานี่ โอเค
ตามมา
มันไม่ไกลพี่แต่มันเพียงแต่ว่ามัน มันก็เดินขึ้นขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยครับ
ไปไปไปแทน เดินเร็วเร็ว ไม่เดินทิ้งไว้นี่นะ เร็ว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 
ไปเร็ว
<laughs> เกาะลุงกูล <laughs>
แต่จะไม่รอดทั้งลุงทั้งหลานนะน่ะ
อ๋อ อุ้มเหรอ อุ้ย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  น้ำโขกหัวเลย
มา อันนี้มาจับมาเดี๋ยววิ่ง เร็ว
ที่นี่คือผาเดียวดายนะคะ จริงๆมันมีตำนานด้วยว่าแบบเป็นเรื่องดราม่าที่ว่าชายหญิงเขานัดมาเจอกันที่นี่แล้วสุดท้ายก็มีแค่ฝ่ายหญิงที่ต้องรออยู่คนเดียว
อันนี้จริงใช่ไหม
ก็เขาเล่ากันมาอย่างนี้
ผาเดียวดายไง
ใช่ก็เลยตั้งชื่อว่าผาเดียวดาย
เขาเนี่ย
นี้
เขาล่มอันนี้เขาแหลม ตรงนั้นน่ะหุบเขาล่มอันนี้หุบเขาแหลม
ขากลับมันก็จะเหนื่อยๆหน่อย เพราะตอนมามันเดินลงไง แต่ขากลับมันต้องเดินขึ้นอ่ะ แต่ก็ใกล้จะถึงแล้วแหละ
ไปละ
ปิดทริปปิดทริป
ปิดทริป
เหนื่อยแล้ว
ทำไมยิ้มงั้นอ่ะ
หมดดิ
เหนื่อยเหนื่อยนิดนึง
ตาจะไปภูกระดึง
เราจะไปไหนกันต่อไหม
ลูกหาบก็มี
หาบเราใช่ไหม
แม่เขาหาบเราขึ้นไป
มีมีมี
ไม่รู้อ่ะหนูดิวแหละหนูดิวก่อนแรกแรกๆเดี๋ยวก็จะห้าวอยู่หลังๆ
เป็นยังไงบ้าง
Run.
นอนเฝ้าเลย หน่อยแน่
มีอะไรปะ
มันมันเหมือนแค่สองเฉยๆอะ
มันงับไอ้นี่เหรอเนี่ยปิ๊ด
ฮะ
มันงับไอ้นี่เหรอ
มันคงทำหลุดอ่ะ มันเอาบุหรี่ไปเหรอ
เปล่า คือ เฮ้ยหักด้วย
โอ้
หักหรือหลุดวะ
หลุด หลุดพี่หลุด
อ๋อหลุดหลุด
มันลื้อ
นี่ไงมันมาเปิดเนี่ยเปิดมาไม่เจออะไร
แต่กระติกมันเปิดไม่เป็นเห็นปะ
ไม่แต่ไอ้กล่องนี้มึง มักเปิดแล้ว
ก็เหมือนที่แม่บอกพี่คุณอะกล่องแบบเนี้ยมันตีว่าเป็นของกิน
เออ สภาพ
ประเด็นอะถุงแปรงฟันพี่พี่คุณอยู่แต่พี่พี่คุณดูถุงแปรงฟันหนูดิ ของมาตรฐานนี่หว่า อ๋อใครทิ้งขนมไว้อะนี่ไงมันฉีกขนมอะแล้วประเด็นอะมันทาครีมเหรอมันฉีกของกูด้วย
มันของกินไงแกะดูก่อน
แกะก่อน
ไอ้ห่าเอาครีมกูออกมาใช้หมดเลย
อ๋อไม่ใช่ของเราใช่ไหมถุงอาบน้ำเนี่ย ค่ะ
ก็ถึงบอกไงแล้วดูของพี่คุณ แล้วก็ดูของไม่ได้ต่างกันเลยนะดู
แล้วรถไปยัง
ไหนโชว์หน่อย
กุญแจรถอยู่เนี่ย
ไม่มันเอาครีมไปทาเหรอดูดิ
ทาครีมไง
ดูดิ แต่ว่า
นี่พยายามจะงับปะเนี่ยกระติกเนี่ย
ใช่ก็ผมบอกว่าพอมันหันหันด้านเข้ามามันเปิดไม่ได้
บอกแล้ว ถ้าให้ให้ให้หันด้านไปนี่เข้า
อันนี้ลิงหรือกวางเนี่ย
กวาง
เป็นรอยเต็มหมดเลย
น่าจะลิงด้วย
ทั้ง
น่าจะกวางอ่ะเพราะว่ากล่องมัน
มันมีทั้งลิงทั้งกวางอ่ะเห็นไหม
เลอะไปหมดเลยอ่ะ
บนท็อปดิ
ไม่เป็นไรไอ้ที่เลอะเนี่ยของปอไอ้ที่เลอะเนี่ยของปอ
ไม่เก้าอี้เนี่ย
น้ำเลยเนี่ย
น้ำเป๊ปซี่เปล่า
แล้วทีนี้ข้าจะเอาอะไรใส่
ปิ้นน้ำอะไรเนี่ย
น่าจะแก้วอะไรอย่างนี้ป่ะ
นั่นน่ะดิ
แก้วหก
เป๊ปซี่หกปะเนี่ย
เออ
อ๋อมันมีเป๊ปซี่อยู่
เป๊ปซี่อ่ะเป๊ปซี่มันก็ยังไม่ได้เปิด
เป๊ปซี่มันหมดไปแล้ว
เปิดตอนแรก มีตอนแรกมันมี
ตอนแรกมันมีเป๊ปซี่
ค่อนขวด
ไม่ใช่แต่ว่าขวดมันไม่ได้เปิดนี่ไง
ใช่ นั่นไงมันรั่วอยู่นั่นไง
รวย
เออว่ะ
ก็บอกว่าเป๊ปซี่มันมีบอกว่าให้เก็บเป๊ปซี่บอกแจ็คอยู่
ลิงใช่ไหม
ลิง
แล้วคิดดูเด็เก้าอี้เราเปื้อนเนี่ย
<laughs> เออ
เอาน้ำมาล้างได้ปะ
เพื่อนมา
เปล่าล้างตักแดดไว้ก่อน
อ่ะ เอามานี่นี่
โอเค
นี่
โอเคอยู่ถ้าเราไม่ทิ้งของกินไว้อะ
มันอย่างน้อยมันก็ไม่ได้กินอะไรไป
ไม่เราไม่ได้ทิ้งของกินไว้แต่อันนี้ใครเอายูโรมาใส่เนี่ย
ได้แค่รื้อ
พี่รุธก็รู้ว่ามันมีแล้วมาใส่ทำไมเนี่ย
ยิ้มหน่อยเดี๋ยวยิ้มหน่อย ยิ้ม ยิ้มเลย
เอามาอวด
ตอนนี้กี่โมง
ตอนนี้สามโมงบ่ายสามโมงครึ่ง ยี่สิบสามองศา โอ้โหย อิจฉาดิ ฟิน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  วันนี้มีคนมากางเต็นท์เพิ่มเต็มเลย นี่มีเพื่อนบ้าน ปกติตรงนี้ไม่ค่อยมีคนมากางเนอะเขาจะไปกางข้างในกันแต่วันนี้ ไม่รู้หรือว่าเรามากางตรงนี้เขาก็เลยมากางด้วย หรือข้างในมันเต็มแล้ว ใช่แต่ตรงนี้มันร่มทั้งวันเลยนะ ลานนี้ไม่ค่อยมีขี้กวางด้วยมันอยู่โซนด้านหน้าเลย พอเข้ามาก็จะเจอตรงนี้เลย
ขายต่อตะเกียงหน่อย
อันนี้นะคะเป็นเสาตะเกียงไม้สักที่เราทำเองนะคะ ใครสนใจสามารถสั่งได้มีทั้งแบบสองท่อน แล้วก็แบบสามท่อน แล้วก็แบบสามท่อน แต่ว่า อะไรอะมันมันดังอะ แต่ว่าแบบสามท่อนเนี่ย อันนี้ปักไว้แค่สอง เพราะว่าเผื่อเวลานั่งกินนั่งเล่นกัน มันจะได้พอดีกับโต๊ะ แล้วถ้าเกิดนะคะ ถ้าใครอยาก ใส่ตะเกียงเพิ่มแค่ดวงเดียวไม่พอ ก็สามารถแขวนได้อีกหนึ่งตะเกียงก็ไปหาซื้อไอ้ตัวหนีบเนี่ยมาเพิ่มนะคะ เราก็สามารถแขวนได้ เป็นสองตะเกียง แต่ไม่แนะนำให้แขวนอย่างนี้หรอก แนะนำให้ซื้อสองเสามาปัก เพราะว่าแสงมันจะได้กระจาย จะได้ไม่ชนกัน แล้วมันจะสวยถ่ายรูปออกมาสวยมากนะคะ อะไร แล้วเมื่อกี้มันเอาไปด้วย
ขโมยหม้อเข้าป่า
ลิงขโมยหม้อ
โคตรแสบ
เน้นๆแทน
ตรงนี้เป็นอีกฟากฝั่งคลองนะคะ เราข้ามสะพานแขวนมาแล้วก็จะมาอยู่ตรงนี้ ก็จะเป็นวิวอีกแบบนึง แต่ว่าตรงนี้เขาห้ามกางเต็นท์นะ มันจะมีพวกสัตว์ป่ามาเยอะ กลางคืนก็จะมีหมา หมาใน เมื่อคืนหนูได้ยินเสียงหมาในร้องด้วยนะ เนี่ยน้ำใส แต่คาดว่าน่าจะเย็นมาก มีปลาด้วย ปลาตัวน้อยๆอ่ะไม่ถึงไม่ถึง น้ำเย็นอยู่ พี่ตั๊กบอกว่ามันก็ทะลุไปตรงถนนที่เรามานั่นแหละ เข้ามาแค่นี้แหละพอแล้ว เดี๋ยวมันมืด ก็เดี๋ยวข้ามสะพานกลับไปแล้วก็ไปทำกับข้าวทำมื้อเย็นกิน ช่วยพี่ปอดูเต็นท์นะ <laughs> พี่ปอกลัวลิง เมื่อกี้มีกระรอกวิ่งผ่านนะตัวเบ้อเร่อเลย นี่กระรอกตัวเท่าแมวอ่ะเมื่อกี้ ใช่จริงๆ กระโดดตรงเนี้ย แสงแดดอันอบอุ่น อุ้ยวัวเล่น <laughs> วัว วัว กวาง กวางเล่นน้ำ มันมีแผลด้วยอ่ะ เจ้าหน้าที่เหรอ มีเจ้าหน้าที่เต็มเลย ถ้าเต็นท์ลายทหารตอนนี้จะเป็นเต็นท์ที่เขาเช่านะ ที่อุทยานมีให้เช่า ก็จะเห็นอยู่ว่ามีหลายหลังเลย เขามีบริการ อืม สั่งหมูกระทะ ชุดละสามร้อยห้าสิบบาท สามร้อยห้าสิบบาทนี้ไม่รวมเตานะ นี่มีป้ายอยู่ตรงนี้ ยังรู้สึกโค้งๆอยู่เลยอะ <laughs> เหมือนอยู่บนสะพาน นี่ร้านกาแฟ มาที่เนี่ยอากาศดีตลอดทั้งปีนะ อากาศเย็นทั้งปี ถึงหน้าร้อนก็ยังเย็นอยู่
ตะเกียงไม่มีใครเปิดไฟ
มันก็จะแรอะคิดว่า มื้อเย็นจะเป็นมื้อที่เราจัดหนักทุกมื้อ
แต่ไหนๆถึงไม่อ้วน
<laughs> ไม่ต้องกลัวอดอยาก
ใช่เขาบอกว่ามื้อเย็นสำคัญที่สุด
<laughs>
เคยเรียนมาจำได้
ใช่เปล่า
คุณครูบอกตอนเรียน
ตอนไหน
นี่แต่มื้อเช้าเปล่าโรงเรียนอะไรเนี่ย
มื้อเย็นสำคัญที่สุด
<laughs>
มื้อเย็นสำคัญที่สุด เพราะว่าปกติมื้อเช้าก็ทำกินง่ายๆพอมื้อเย็นทีไรนะ
หนักทุกทีเลย
หนักทุกดอก
<laughs> สวัสดีในเช้าวันที่สี่นะคะ ก็เราก็มาถึงวันที่สี่กันแล้วเนาะ เมื่อคืนก็อากาศดีมาก หนาวมากๆ แล้ววันนี้เราก็กำลังเก็บของเตรียมตัวจะกลับกันแล้ว วันนี้สมาชิกเยอะมากเลยรอบๆ มีแต่เพื่อนๆเต็มไปหมดเลย มีคนมาใหม่เพียบ เดี๋ยวจะพาไปเดินดู ด้านในแล้วก็รอบๆนะคะ นี่รอบๆ ปกติเรามาไม่ค่อยเห็นคนมากางด้านหน้ากันเนาะ หรืออาจจะเป็นเพราะเรามาวันธรรมดาแต่วันนี้มันเป็นวันเสาร์ไง แล้วคนก็เลยเริ่มเข้ามากันเยอะเลย เนี่ยรถก็จะจอดกันแน่นๆอย่างนี้เลย ก็ดีนะ อบอุ่นดีนะคะ เพราะว่า เมื่อคืนอากาศลงถึง สิบสาม องศาเนี่ย มันน่าจะหนาวขึ้นเรื่อยๆ วันนี้น่าจะแตะเลขตัวเดียว ตอนแรกว่าจะเอารถเข้ามา พาเข้าไปชมข้างในเรื่อยๆนะคะ แต่กลัวมันไม่มีที่กลับรถนะสิ ดูสิ <laughs> แน่นๆเลย นี่เรามีพนักงานเก็บเต็นท์ พี่หมีของเราเก็บเต็นท์ให้นะคะ ตรงนี้เป็นบริเวณอ่างเก็บน้ำสายสอนนะคะ ซึ่งตรงนี้จริงๆอ่ะเขาจะไม่เปิดให้กางเต็นท์นะ แต่ว่าวันนี้พอเป็นวันหยุดยาวแล้วคนเยอะไง เขาก็เลย ต้องเปิดเฉพาะกิจให้ก่อน ดูสิเต็มเลย
ตรงนี้จะร้อน
ตรงนี้มันร้อนมาก มันไม่มีร่มเลยอ่ะ <laughs> ตรงนี้เป็นจุดชมวิวทางลงปากช่องนะคะ สวยไหม สวย บรรยากาศดีมากเลยอ่ะ คนก็จะเยอะหน่อย เพราะว่ามันเป็นวันหยุดยาว เดี๋ยววันนี้เราต้องขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะ เป็นกำลังใจให้หมีพาเพลินด้วยนะคะ บ๊ายบาย อุ้ยหนาวอ่ะ หนาวอ่ะ